สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มีนาคมนะครับ 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวขบวนทหารพม่านะครับ ที่เสริมกำลังพลเข้าไปในพื้นที่จังหวัดตะยัดคยองนั้น ถูกกลุ่มปกป้องประชาชน PDF ดักเฝ้ายิงในระหว่างทางนะครับ ในระยะเวลา 17 วัน ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตอย่างน้อย 25 นาย ส่วนทางฝ่ายกลุ่มฝ่ายต่อต้านเสียชีวิต 3 นายนะครับ ยึดได้อาวุธกระสุนปืนของทหารพม่าอย่างน้อย 4 กระบอกนะครับ มีรายงานว่าขบวนทหารพม่าที่เสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่จังหวัดตะยัดคยอง ในเขตตะนาวศรีนั้น ถูกกลุ่มฝ่ายต่อต้านหรือกลุ่ม PDF ดักเฝ้ายิงในระหว่างทางอย่างน้อย 17 วันนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต 25 นายนะครับ ทางฝ่ายกลุ่ม PDF ก็เสียชีวิต 3 รายด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ในช่วงเวลา 9 โมงเช้านั้น กลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ ได้มีการดักเฝ้ายิงขบวนทหารพม่าที่มีกำลังพล 200 นายนะครับ ที่ทางแยกใกล้กับหมู่บ้านตะยัดนิด จังหวัดตะยัดคยอง และทางฝ่ายทหารพม่าได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 2 รายนะครับ ถึงมาในวันที่ 11 นะครับ กุมภาพันธ์ 2568 ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง 45 นาทีนั้น กลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ ใช้สไนเปอร์ยิงใส่ทหารพม่าที่ด่านตะยัดนิดขว้านั้นอีกนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต 1 รายและบาดเจ็บ 2 รายนะครับ ถึงมาในวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง และในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง 30 นาทีนั้น กลุ่มฝ่ายต่อต้านใช้โดรนนะครับ ทิ้งระเบิดใส่ทหารพม่าที่มาประจำการอยู่ที่หมู่บ้านปานปิ่นนั้นอีกนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต 5 นายนะครับ ถึงมาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงเวลา 9 โมง และในช่วงเวลาบ่าย 3 นั้น กลุ่มฝ่ายต่อต้านใช้โดรนทิ้งระเบิดใส่ทหารพม่านะครับ ที่มาตั้งฐานทัพชั่วคราวอยู่ในวัดวาอาราม และในหมู่บ้านเบงตอนั้น ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต 4 นายนะครับ ถึงมาในวันที่ 17 ในช่วงเวลา 8 โมงนั้น กลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ ใช้โดรนทิ้งระเบิดใส่ทหารพม่าที่วัดเบงตอนั้นนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต 3 นาย และบาดเจ็บอีก 5 นายนะครับ ถึงมาในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่ในช่วงเวลา 7 โมง 30 นาที จนถึงบ่าย 3 โมง 30 นาทีนั้น กลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ และทหารพม่าได้เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดที่บ้านอกตู้นั้นอีกนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต 8 รายนะครับ และได้รับบาดเจ็บ ทางฝ่ายกลุ่มฝ่ายต่อต้านเสียชีวิต 3 นายนะครับ และได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับ จากการปะทะสู้รบกันในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ถึงมาในวันที่ 24 นะครับ ในช่วงเวลา 9 โมงนั้น กลุ่มฝ่ายต่อต้านใช้โดรนนะครับ ทิ้งระเบิดใส่ทหารพม่าที่ตั้งฐานทัพอยู่ที่หมู่บ้านยานตองนั้น และ ยิงปืนใหญ่ใส่ที่ด่านของทหารพม่าสวยกูนั้นอีกนะครับ ถึงมาในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 8 โมง 30 นาทีนะครับ ทางฝ่ายกลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ ใช้โดรนทิ้งระเบิดใส่ทหารพม่า ที่มาประจำการอยู่ที่ยานตองและที่ด่านสวยก๋วยนั้น ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตสี่รายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในการปะทะสู้รบกันนี้นะครับ ทางฝ่ายกลุ่มฝ่ายต่อต้านสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่า อาวุธปืน MA1 สองกระบอกนะครับ อาวุธปืน G3 หนึ่งกระบอก และ RPG หนึ่งกระบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวทางกลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ ได้มีการดักเฝ้ายิงขบวนทหารพม่าและใช้โดรนนะครับ ทิ้งระเบิดใส่ทหารพม่า ส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากการสู้รบกันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ